ภาพสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล เมื่อครั้งยังทรงดำรงพระราชอิสริยยศ สยามกุฎราชกุมาร โดยเสด็จพระราชดำเนินสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ไปทรงเยี่ยมราษฎรในพื้นที่ต่างๆ เป็นภาพที่คุ้นตาคนไทย พระองค์ทรงแบ่งเบาพระราชภารกิจในการช่วยเหลือราษฎรที่ประสบความเดือดร้อน โดยทรงยึดหลักการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร ในการพิจารณาแก้ไขปัญหาเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรอย่างเหมาะสม และเกิดความยั่งยืน วันที่ 28 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2543 มีพระราชดำริให้ขุดลอกหนองอึ่ง และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติโดยรอบ พร้อมทั้งส่งเสริมอาชีพที่เหมาะสมกับสภาพแวดล้อม ก่อเกิดเป็นโครงการพัฒนาพื้นที่บริเวณหนองอึ่ง อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดยโสธร เช่นเดียวกับโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริอีกหลายแห่งในพื้นที่ต่างๆ โดยเฉพาะด้านการพัฒนาแหล่งน้ำและระบบชลประทาน